สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องละออชีวิตบ้านๆ
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอันนี้อีกละ พ่อลาไปแปลงสีก็เลยได้
ข้าวข้าวแล้ง ข้าวตายแล้งมีแต่มะยาพี่น้องเอ้ย
เต็มอยู่
ต้องมาเก็บอันนี้ล่ะนี่
ถุงใน
สี สีมาแล้วก็ต้องมาเก็บเม็ดหญ้าอ่อนนี่
ได้มาสองสอบเลยอีกอันหนึ่งกับอีกอันที่สอง สองสอบ
มีได้ตำหูแล้วว่าสิตำหูเมื่อนี้มีต้องมาเลื่อยหญ้าเข้าก่อน เริ่มเม็ดหญ้าก่อน
บางแน่เต็มที่เต็มแดนอยู่ มันก็มีค่อยหลายเท่าเลยได้อันนี้
เริ่มไปกะเฮานอนไปนี่มากินอันนี้
เห็นปะ
มากินมะเมา
มามา บางได้กินมีแต่จอกัน อันงะแซ่บๆมีแต่อันแซ่บๆ
หลานก็มีมาซอยเบิ่งแต่การ์ตูน
นี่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 เม็ดข้าวนี่
อย่าสั่นอย่าติ่งดูหลาย
เม็ดงานอัน นี้ได้
อากาศฝนตกเป็นอะไรเนาะพี่น้องฝนตกบ่
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกบ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี้น่ะตกมาบะแกงนึ่ง
ตก
จนทางกระสีทุ่งเงินล่านาน
ตก
น้ำไหลลงมาอยู่
ตกแหงมันตกข้าวเดียว
ตัวขาเดียวแล้วก็ดับ
พอดีว่าอันข้าวตายแล้วว่าสิไปสูบน้ำเสือเข้ากับว่ามีน้ำสูบ พอดีฝนตกมาเมื่อคืนนี้ก็เลยเข้ากับสิได้แหงเนาะ
พ่อแม่พี่น้องพ่อลาบอกว่าเออให้ฝนตกเนเด้ออย่าขาให้มันเต้ากะกะมันกะเต้าเลย ตกแค่ขาเดียว
ได้ออกไปเบิ่งทุ่งนาจักเถอะ
ใครอยู่ ใครอยู่พ่อกับอีแม่ล่าน่ะไปไปยัดน้ำส้มทัน มันลินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาอยู่
ตกข้ออยู่บาทเฮ้ย
เนาะแทนที่จะมีตกแงงแงงแงงเนาะ
เหลือตนพี่น้องชาวน้ำท่วมสมุทรปราการเด้มองมีเอ็ดนาผ่าไปตกเนาะ มองเอ็ดให้เอ็ดนาผ่ามีตกฝนก็ได้
พ่อแม่พี่น้องกรุงเทพนะ
ปีนี้มันได้กินข้าวว่านี่เป็นแบบนี้น่ะ
น้ำมัน กรุงเทพนะน้ำนั่นน้ำไหลมาล่ะกรุงเทพน้ำท่วมที่ท่วมเด่น
น้ำท่วม
อันนี้ก็มาเก็บเป็นยาเขาเม็ดกันเขาเด่น ดำดำมันจะออกมาเป็นดำดำ ดำดำเม็ดน้อยๆนะทอดที่ตายยังอ่ะ มันนึกก็มาเฮ็ดออกออกมาเฮ็ดทั้งวะ ไม่ได้เข้าไปในเฮ็ดตังในไม่ได้เฮ็ดนะในเนอ
สีมาแต่ละเดือนต้องมานั่งเก็บนั่นนี่แหละพี่น้องเดือนหนึ่งสีข้าวเท่าหนึ่ง เท่าละสามได้มาข้าวสารสองถุงนี่แหละนี่มาตั้งเก็บ
อันนี้คือถุงนั่งถุงนั้นถุงอันนี้ถ้าเฮ็ดมือใหม่
คันแม่นฟัดก่อนไปสีก็ยังได้มาเก็บคือเก่าไหมฟัดลองเบิ่งแล้ว เอาฟัดแล้วจังไปสีก็ยังได้มาเก็บอยู่คือเก่ามันออมีเบิดน่ะมันก็ยังได้เก็บกันเลย
บัดนี้นี่ก็เมื่อยบัดที
มีต้องฟัดเลยวันนี้เอาไปสีเลยแล้วก็มานั่งเก็บเอานั่นนี่แหละ
มาน่าเก็บเอาเอาพัดลมมาเสือทั้งเสือ
โอ้ยทางน่ะมันฮ้อนเนาะ แต่ลานเบิ่งพัดลมก็ยังแต่ลานเบิ่งโทรทัศน์ก็ยังเปิดพัดลมเนาะ
นี่เด็ดพัดลม ก็หัวนะอะไรตักเธอ
เอ้ายายเอ็ดเวียยายก็ฮ้อนคือกัน
นี่เด็ดเจอกระมังสีดำดำ
แล้วมังน่ะหรือได้นี่ทางเข้า
ทางเข้าสีดำดำเอาเจอแล้วก็ครัวอันเฮ็ดแจบ พอมันมันสีนั่นล้นเฮาก็ ว่าเอามือเอามือให้แบบปัดปัดปัดลง
ลำบากสุแนวเนาะพี่น้อง ก่อนแล้ว
เนาะ
ได้เป็นเข้าก็ได้
พ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่นะเราเห็น
บ้านแล้วก็มา หาปุ๋ยเสือ
พ่อแม่พี่น้อง
หาน้ำเสืออยู่นี่มาขนาดเป็นข้าวสารแล้วต้องมานั่งเลือกอินเข้านี่นะโอ้ยบุญคุณเข้า แก้วมันห้องไอ้ผือปะ
พ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี้เราเห็นฟ้าแลบ
ลมมักแหงเนาะเมื่อคืนเนาะ
ได้ยินเสียงลมอยู่เด้
ยายย่านยายปิดไฟนอนเลย นั่งขึ้นมาสวดมนต์แล้วกับ ปิดไฟนอนเลย ย่านลมจะว่าลูกมาสวดมนต์
ล่าก็คือการย่านฟ้า
นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้
ล่านี่ย่านฟ้าแลบล่าก็เลยฟ้ารับตาเลย รับตาเลย อมป้าอย่างจี้ เมื่อคืนนี่หนาวกักหนาวเนี่ย
หนาวแล้วฝนตกเนาะ
ใครอยู่เมื่อนี้หนาวเมื่อวานนี้เมื่อเมื่อเมื่อคืน
มื้อนี้ก็มืดอยู่นี่แต่ว่า
เมื่อแรงมีหูเมื่อแรงนี้แล้วว่ามันมีหูว่าฝนตกมาบ่เมื่อแรง คันตกมาก็ดีอยู่ด้วยนะ อืมเฮ็ดข้าวสาร เมื่อนี้ก็เมื่อยเมื่อย
ก่อนที่ได้มาได้กินนึ่งกันอันนี้แหละนี่ถ้ามีเก็บออกกะ มันก็น่าเกลียดพ้นเนาะพี่น้อง สิว่าขี้ค้านคักเนาะนี่นึ่งเข้ายากเม็ดยากก็เต็มอยู่สิว่าอี
เต็มกระสอบเมื่อกระสอบกระสอบหลายแท้
ต้องมานั่งเก็บซะก่อน
เมื่อเลิกก็เก็บมาเมื่อเลิกก็มาเก็บ
เก็บเอว
ลาหนิงเก็บตัวใหญ่ได้เพราะพาระเบิดการ์ตูนอยู่
เก็บเอวเธอได้ หลานก็มีมาซอยดอกมีแต่ตะเว้า
นี่เด้อ อันนี้ก็คือซุมนี้ก็อันนี้สิแล้วละซุม อันนี้ ก็จะแล้วละนี่ ไม่รู้ว่ายายสีได้ไปตำหูปะ
มีเรียกตามหุ้มง่ายแล้วค่ะมีแล้วเบิด
จนกว่าฮอดฮอดอันเบิดนี่ยากับ
เก็บไว้ให้มันเก็บเบิดให้มันแล้วน่ะเนาะเพื่อสิไปมาเก็บขยักขย่อน ก็เก็บแล้วก็แล้วตัว มือหนึ่ง
เด้อเบิ่ง
แล้วสองกระสอบนี่ก็เศร้ากับวันนี้ก็เดินหน้าพุ่นละไปสีมาใหม่พุ่นละก็มาเก็บอีก
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเหือยายนะเหือแตกเหือแตก
เอาจักมาเบิ่งเหือพี่เลยนะ อุ้ย
ก็ยามหามันหวนทันเด
มีหอนได้เปิดพัดลมเบิ่งเบิ่งอยู่ มีแต่ลมพัดผมปิวเบิ่งเบิ่ง
ได้พูดทันทีละ ก็ตั้งหนาลาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดจับจับไลค์ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ยายน้ำพร้อม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องละออเล็ก
บุเลยอยากมาเก็บ
บ้านเล็กๆเอ็ดก็มีเป็นพี่น้องเอ้ยตัดต่อก็มีเป็นเอาตามธรรมชาติรถอัด
แบบ
ถ่ายจักนาทีก็อัดไปเท่านั้นตัดต่อก็มีเป็น โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ห่างๆแต่เยอะเอ็ดน้ำหมู
แต่ว่ายายก็ยังเฮ็ดยายกับการการตั้งสติอยู่แต่ว่ายายเฮ็ดมีเป็นยายตั้งสติ
<laughs> อย่าหาหมู่เนาะมีหมู่เด้เอ็ด YouTube มีหมู่หลายเด้
ยายก็ยังเฮ็ด YouTube มีหมู่แล้วก็ยังเบิ่งอันใน
ยาย
หมู่ใน
อยู่ผู้เดียวมันก็เหงาเนาะก็จะหาหมู่คุยหาหมู่เล่นไปพอได้คลาย
หมู่
เครียด
โอเคก็ด้านหน้าแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย
บ๊ายบายแล้วก็ ติดตามมาอันยายนะผมเด้อสวัสดีค่ะจุ๊บ